กรมป่าไม้มีนโยบายที่มุ่งเน้นให้เกิดความสะดวกในการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยคำนึงถึงประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวของประเทศ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นการดำเนินงานภายในประเทศ และความร่วมมือระหว่างประเทศ การดำเนินงานภายในประเทศ กรมป่าไม้มีการสนับสนุนเงินทุนแก่ผู้ปลูกไม้ และผู้ประกอบการส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ และการบริหารจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญคือการขับเคลื่อนการทบทวนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่ออุตสาหกรรมไม้ เช่นการประกาศใช้หนังสือสำแดงความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ และที่ดินที่รัฐอนุญาต ให้ใช้ประโยชน์ และที่สำคัญคือการมุ่งนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาส่งเสริมการค้าไม้โดยการพัฒนา Market Platform เพื่อเชื่อมผู้ค้าเข้ากับผู้ขายไม้ ร่วมกับหน่วยงานระหว่างประเทศ และพัฒนาระบบ Site Matching ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ความร่วมมือระหว่างประเทศ กรมป่าไม้ได้หารือแลกเปลี่ยนเพื่อส่งเสริมการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายร่วมกับนานาชาติ โดยเฉพาะในเชิงเทคนิคที่มีการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ในการบริหารจัดการไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ควบคุมห่วงโซ่อุปทาน ที่ผ่านมากรมป่าไม้ได้แลกเปลี่ยนกับออสเตรเลีย เอเปก และ EU และกรมป่าไม้แสวงหาโอกาสในการหารือและแลกเปลี่ยนกับประเทศอื่นในประเด็นที่เกี่ยวข้อง กรมป่าไม้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับคือการพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ RFD Single Window ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการดำเนินการรับรองไม้ต่างๆ และทำให้การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ มีความสะดวก รวดเร็ว และเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานมากขึ้น โดยระบบ RFD Single Window ประกอบด้วยการให้บริการทางด้านงานด้านป่าไม้ งานอุตสาหกรรมไม้ งานสวนป่า งานรับรองไม้ งานวิจัยไม้ งานตรวจสอบพิสูจน์ไม้ และงานเลื่อยโซ่ยนต์ โดยจะเป็นการพัฒนาระบบสารสนเทศสำหรับให้บริการประชาชน เพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการมีความสะดวก รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ที่นำเทคโนโลยีด้านดิจิทัลมาใช้ ในการขับเคลื่อนประเทศ และระบบเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน อีกทั้งการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาส่งเสริมการค้าไม้จะช่วยสร้างความโปร่งใส สร้างความน่าเชื่อถือของตลาดการค้าไม้ของประเทศไทย และในตลาดนานาชาติ
สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้มีโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมการค้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย เช่นโครงการส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจ โครงการส่งเสริมปลูกไม้โตเร็วเพื่ออุตสาหกรรม โครงการส่งเสริมปลูกไม้โตเร็วเพื่อพลังงานทดแทน โครงการส่งเสริมปลูกไม้เศรษฐกิจในพื้นที่ยางพาราและพื้นที่เกษตรกรรม โครงการส่งเสริมปลูกไม้ เศรษฐกิจในพื้นที่ลุ่มน้ำ 3 4 5 ทั้งนี้เกษตรกร ที่เข้าร่วมโครงการ สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาของไม้ ได้ เป็นไม้ที่ปลูกขึ้นเอง ไม่ใช่ไม้ที่ได้มาจากป่าธรรมชาติ โดยได้รับการรับรองจากการขึ้นทะเบียนที่เป็นฐานข้อมูลในการส่งเสริมของแต่ละโครงการ นอกจากนี้ประชาชนที่ได้ปลูกสร้างสวนป่าไว้แล้วยังสามารถ ขอรับหนังสือรับรองขึ้นทะเบียนสวนป่าตามกฎหมายพรบสวนป่าพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้ มุ่งพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่ออำนวยความสะดวก ด้านการค้าและการสร้างความโปร่งใส ปัจจุบันมีระบบ อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นทะเบียนไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ ระบบการขึ้นทะเบียนสวนป่า ระบบการออกใบเบิกทาง และกำลังพัฒนาระบบการออกหนังสือรับรองไม้ ผลิตภัณฑ์ไม้ และถ่านไม้เพื่อการค้าและการส่งออก นอกจากนี้ยังมีระบบแสดงพื้นที่ที่เหมาะสมของชนิดไม้ เพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนได้ปลูกต้นไม้ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ตามความต้องการของประชาชนครับ สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้เห็นด้วยครับกับการเปิดเผยข้อมูลพรบข้อมูลข่าวสารราชการและยุทธศาสตร์ชาติ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ปัจจุบันผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงข้อมูลเพื่อยืนยันความถูกต้องของไม้ก่อนเข้า โรงงาน และเพื่อส่งเสริมการค้าเราได้พัฒนาช่องทางออนไลน์เป็น ตลาดกลางในการซื้อขายไม้ครับ
มีการจัดทำระบบอยู่ประมาณ 8 ระบบครับ เช่นระบบการแจกจ่ายกล้าไม้นะครับ ซึ่งใช้เกี่ยวกับเรื่องการแจกจ่ายกล้าไม้ของศูนย์เพาะชำสถานีเพาะชำเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนระบบที่ 3 เป็นระบบของด่านป่าไม้นะครับ เป็นการนำไม้เคลื่อนที่ โดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ออกใบอนุญาต อันที่ 3 จะเป็นเรื่องของสวนป่าออนไลน์ นะครับ ก็จะเป็นการขึ้นทะเบียน การลงทะเบียนโดยตนเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะใช้แต่ในของกรมป่าไม้ก่อน ซึ่งตอนนี้จะมีการส่งไปที่ทสจ หรือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด ซึ่งจะเป็นผู้รับลงทะเบียนอีกอันหนึ่ง อันที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจพิสูจน์ไม้นะครับ คือขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการยื่นคำขอพิสูจน์ไม้ ซึ่งเป็นหัวใจอย่างหนึ่งของผู้ที่จะต้องทำไม้ออก ครับว่าพิสูจน์ว่าไม้นั้นคือไม้อะไร สามารถส่งออกได้ไหมนะครับ เพื่อความถูกต้องชัดเจนของสินค้าที่จะส่งออก ส่วนอีกระบบคือระบบของการพิทักษ์ภัยนะครับ เป็นระบบที่ใช้ภาพถ่ายดาวเทียม นะครับในการดูการเปลี่ยนแปลงสภาพป่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจจะเกิดด้วยจากสาเหตุหลายประการ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใช้ตัวนี้เพื่อเป็นตัวเช็คว่าป่าเกิดการแปรสภาพแล้วจากป่าที่เป็นสีเขียว ตอนนี้กลายเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีเขียวแล้ว สัญญาณเหล่านี้จะมีการส่งข้อมูลไปยังผู้ปฏิบัติการ ให้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เลยว่าทำไมถึง มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ถามว่ามีไหมมีแล้วนะครับ เราเชื่อมต่อไปที่กรมการปกครอง เราเชื่อมต่อไปที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรากรมโรงงานอุตสาหกรรมนี้เราก็ไปแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องของ การต้องไปเชื่อมกับกระทรวงเกษตรนะครับ เรื่องของสปก.เพราะว่าสปก.ก็จะเป็นจุดมุ่งหมายอีกอันนึงที่เราจะส่งเสริมเรื่องการปลูกป่านะครับ แล้วก็เรื่องของ บางหน่วยงานที่เราจะเข้าไปเชื่อมกับเขานะครับ เราก็ยังขาดช่องทางของการเชื่อมโยง ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ย ท่านสุรชัยอาจารยบุญเนี่ยท่านก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เรื่องนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ท่านก็จะต่อเชื่อมให้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในปี 2566 เนี่ย ทางศูนย์เทคโนก็จะได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับว่าจะผลักดันให้เป็น Open Data เรียกว่าเต็มรูปแบบนะครับ
ค่ะ